และตอนนี้นะคะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆนะคะ แนะนำตัวกับแฟนๆของเราสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา one two three four
VIIS สวัสดีค่ะ สัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ ปลายฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอมค่ะ
สวัสดีค่ะ ทารานะคะ
สวัสดีค่ะ เชียร์ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ FANZONE ของเรานะคะ แล้วก็ยินดีด้วยกับเพลงใหม่นะคะ มาวันนี้ตื่นเต้นกันไหมคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเออบอกได้เลยวันนี้สองเราสองคนนะคะ เตรียมคำถามกันมาเยอะมากพร้อมที่จะตอบกันยังคะ
แน่นอน
มากอ่ะถ้างั้นไม่รอช้าเริ่มคำถามแรกของสตาร์ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะคอนอยากรู้เลยค่ะว่าคอนเซปต์แล้วก็ความหมายของเพลง Chop Chop เนี่ยคือแบบมีที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างคะ
ที่มาของเพลง Chop Chop นะคะ คือคำว่า Chop Chop เป็นสแลงภาษาอังกฤษค่ะ ที่หมายความว่าแบบเร็วๆ ค่ะ สับๆ แล้วที่มาของเพลงนี้ก็คือจากคำว่า I'ma cook this หรือว่า let me cook ค่ะ ที่หมายความว่า เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูว่าฉันทำสิ่งนี้ได้ด้วยตัวเองค่ะ
เออก็เพื่อนหญิงพลังหญิงเนาะ
เออ
คอนเซ็ปต์แรงมาก แล้วคือเพลงเนี้ยบอกได้เลยว่าเขาอะบอกเตงว่าเบียวมาก เบียวหลุดโลก เบียวจริงไหมคะเอาจริง
จริง
เบียวมากค่ะพี่
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ ให้ member แต่ละคนเนี่ยช่วยบอกหน่อยดีกว่าว่าตัวเองอะคิดว่าตัวเองมีความเบียวกี่เปอร์เซ็นต์เริ่มจากที่ปลายฟ้าไล่ไปเลยก็ได้ค่ะ
ก็ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
ไม่เท่าไหร่
ซิกมาสุด
รู้เลยนะคะว่าเบียวแค่ไหน
ๆอ่ะแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะ ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์
ให้แค่สิบเต็มสิบก็พอค่ะ
อ่ะสิบ
ไม่มากเกินไป
สิบ ก็ไม่มากเท่าไหร่
อ่ะโอเคก็เต็มร้อยเลยละกัน
เต็มร้อย
โอเคมาค่ะพี่สัญญา
เออคิดว่าน่าจะประมาณสักสองเปอร์เซ็นต์เราเราเราเป็นสายอยู่บนโลกแห่งความจริง
อันนี้อันนี้สองเต็มสองหรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะคะอืม
แต่ซีนแต่ซีนฟันดาบซอนยาก็ค่อนข้างที่จะเบียวอยู่นะ
ยังไง
เอ้ยยังไงคะ
ก็ทำถึงไงเหมือน
ก็ต้องไปดู
ใช่
ใช่ไหมอ่ะก็ต้องไปดู
ต้องช่วยขายเพลงด้วยเลยมาก
เออ
เอ่อความเบียวเหรอ
หนึ่งพัน
ค่ะ ตามนั้นเลยพันเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่
ทำไมคะคือชอบดูหนังหรือว่า
ใช่
คือได้ยินว่าชอบอนิเมะอ่านะ
ใช่ ชอบอนิเมะมากสานฝัน
โอเคถ้าถ้า Cheers เป็นพันเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ
ค่ะ
ขอสักแบบ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พอ
โอ้ยเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ชอบดูอนิเมะเหมือนกันเหรอคะ
เขาถ่อมตัวนะ
ชอบดูอนิเมะเหมือนกันเหรอ
ชอบมากๆ
ชอบมากเฮ้ย
แล้วพี่อะตอมอะคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอยู่สายเดียวกันกับพี่ปลายฟ้าละกันค่ะ
อ่าก็คือร้อย
สิบเต็มสิบ
เต็มสิบเหรอ
ก็คือร้อยเต็ม
อ่ะ
พอร้อย
อยากรู้ว่าถ้าแบบให้คะแนนคนที่เบียวที่สุดในวง
เต็มนะคะ ใช่
เชียร์
เชียร์
โอเค
นี่ว่างๆนั่งแต่งคอสเพลย์อยู่บ้าน
อันนี้ไม่ต้องคิดเลยตอบได้เลย
ยังไม่ว่างถึงขั้นนั้นไง แต่ถ้าว่างถึงขั้นนั้นเมื่อไหร่ก็
ก็
มันเคยมี
บ้าอะ
โอ้จะเผากันแล้วนะคะ ทุกคนยังไม่ทันเริ่มรายการเลยนะคะ
อืมและอยากรู้เลยว่าแบบเพลงเนี้ยคือเหมือนเพลงก่อนๆเนี้ยจะแบบเต้นดูยากมาก แต่เพลงนี้เห็นว่ามี challenge แค่มือด้วยใช่ไหม
เฮ้ย ยังไงคะ
แค่ครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ไม่ได้อยากให้เต้นแค่ครึ่งมือหรอกนะ
คือใจเย็นๆหน่อย ต้องพกดาบไหมอ่ะเดี๋ยวสอนแฟนๆของเราด้วยได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
เอาช้ารอบหนึ่งเร็วรอบหนึ่ง
อ่ามา
โอเค มา
จะเป็น
เชียร์
เดี๋ยวร้องให้
ร้อง
หนึ่งสองสาม I'ma cook this slice
นี่คือช้าแล้วเนาะ
Chop chop da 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 slice Cut and cut cut got it got it
อันนี้คือยังไงนะคะ
cut cut ร้องไงวะ
Got it got it got it
อ่าอ่า
อ่ะลองเร็วไหมคะ
อ่ะ
ก็ได้ค่ะ
เมื่อกี้คือช้าแล้วเหรอคะ
ใช่เมื่อกี้คือช้าแล้วหมายถึงว่ามันเร็วมาก
ได้จำได้ไหม
อ่ะได้
ได้ลอง
โอเคโอเคอันหนึ่งสองสาม
อ่ะ
I'ma cook this
อันนี้ก็เร็วไปปะ
เร็วไป
ปกติจังหวะ
ปกติ
หนึ่งสองสาม I'ma cook this slice Chop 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 slice
เฮ้ยเอาเราก็ดูเลย
And cut cut got it got it
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าได้
บอกได้เลยว่า คือจะหาว่ามีส่วนไหนที่ยากไหมในเพลง ก็อาจจะเป็นท่าเต้นเมื่อกี้
ไม่ทั้งหมด
ทั้งหมดอาถามพี่ member กันดีกว่ามีแบบตัวแทนสักคนไหมคะ ที่แบบอาจจะเป็นท่าเต้นก็ได้ หรือว่าท่อนร้องก็ได้ที่ยากที่สุดในเพลงนี้เลย
สำหรับ
ง่ายหมดเลยเหรอคะ
สำหรับหนูคือจริงๆก็ยากทุกอย่าง
โอเค
แต่ว่า
ได้พี่เราทำได้
ขอบคุณนะ แต่ที่แบบว่าหินจริง ๆ คือการเต้นกับดาบ เพราะว่าเหมือนเราไม่เคยเต้นกับดาบด้วย ก็เลยแบบเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ใหม่มาก
โอ้โห แต่เมื่อกี้คือเซียนมากทุกคนคือ
ใช่
ควงเลย
ฝึกซ้อมกันนานไหมคะ ถึงจะได้ขนาดนี้
ทุกวันนี้ก็ยังฝึกซ้อมกันอยู่เลยค่ะ
อ๋ออันนี้ครั้งแรกเมื่อกี้
เฉลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้เรื่องนะคะ
หยอกนะคะอ่ะพูดถึงแบบว่าบรรยากาศเรื่องเพลงไปแล้วเนาะแล้วจะมาอยากรู้บ้างว่า
อ่ะ
เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างแบบบรรยากาศตอนถ่ายทำอะไรอย่างงี้ต้องเซตที่ถ่ายทำขึ้นมาใหม่ไหม
อ่ะ
ตอนถ่ายทำก็ค่อนข้างที่จะโหดมาก ๆ เลยค่ะ เหมือนมันเป็นตึกร้างที่เซตมาเป็นฉากญี่ปุ่นค่ะ ใช่ก็จะเอิ่มร้อนนิดนึงค่ะ
ไม่นิด
ไม่นิด
คือไม่มีแอร์ไม่มีแอร์ไม่มีหน้าต่าง
ลมสงบสงบ
พัดลมก็เปิดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมยุ่ง
อันนี้ ถ่ายทำนานไหมคะ
ถ่ายวันหนึ่งค่ะ
เต็มเต็มๆเลย
ใช่ ก็จริง ๆ แล้วเหมือนฉากเราใช้ประมาณแค่ สอง ที่ แต่ว่าพี่ทีม art เขาเซตให้มันแบบดูเหมือนหลายที่มาก แบบทั้งตอนเสิร์ฟน้ำชาชงชาตรงฉากเต้นเป็นฉากเดียวกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอุปสรรคอะไรไหม
อุปสรรค
ผม
อ๋อจะมีเรื่อง
ผม
ผมจริงไหมคะ นี่ฟาร์มผม
อันนี้ก็จริง
ค่ะ อันนี้ปลูกมาเอง
ผมจริงแต่ผมใคร ไม่ใช่
ไม่เราได้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่อันนี้คือไม่รู้เหมือนกัน คือใส่เหมือนกัน
ตามนั้น แต่ว่าอันนี้ที่อยากรู้ก็คือบอกว่าถ่ายที่แบบตึกร้าง อยากรู้ว่าเจออะไรที่ตึกร้างกันไหม
เหมือนจะไม่เจอใครเลย
พี่แจ๊คคะพี่แจ๊คคะมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ไปแล้วมีแค่ VIIS ห้า
อ๋อ มี VIIS ห้าคน
แต่ใน เอ็ม วี มีหกนับอยู่ไม่ใช่
เบา
ชอบมากเลย
ใช่แล้วแบบว่าเหมือนมีฉากที่แบบว่าเต้นในที่สาธารณะค่ะ อยากรู้ว่าพี่ๆตอนเต้นน่ะเขินกันไหมคะ
น่าจะเป็นล่าสุดที่พวกเราไปถ่ายคอนเทนต์มา
ที่สยาม
ใช่
ก็
ก็นิดนึง
ไม่นี่นี่โชคดีที่ไปตอนแบบห้างเพิ่งเปิดตอน สิบโมงก็ไม่เขินขนาดนั้นคนไม่เยอะ
ไม่เขินเท่าไหร่
อ๋อ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
จริงๆก็ไม่ค่อยเขินนะคะเพราะว่าแบบ
เชียร์เขาชินอยู่แล้ว
เออ
อ๋อไหนยังไง
เราชอบเป็นจุดสนใจ
ใช่อ๋อเพราะที่เดินนี่คือหน้ามากันหมดเลยแบบจ้างมา
เออ
ค่อนข้างจะ
คุณน้าค่ะ
คือรายการช็อตเก่งเวอร์
ท่าอะไรวะ
แล้วบอกว่าอ่ะอันนี้พี่เชียร์อยากรู้ว่ามีใครที่เขินสุดไหมคะ ตอนที่ไปเต้น
ยากมากเลยแบบ
เออ
ถ้านี่เป็นคนอื่นนี่คิดว่าน่าจะเป็นพี่ตอมอะ
ทำไมคะเป็น introvert หรือว่ายังไง
เป็นอะไรก็เขินหมด
อะไรก็เขิน
ไม่หมายถึงแบบฉากของพี่อะตอมจะมีแบบบอดี้การ์ดอยู่ข้างหลังแล้วก็ใส่แว่นแล้วก็ยืนมองพี่อะตอมเต้นอยู่
คือเรามางานใหญ่เลย
เรามางานใหญ่เลยตรงน้ำพุเลยก็เลย
เขินไหมคะ
เขินค่ะเขินคนคนเยอะคนเยอะ
อืมบริการนี่คือเซ็ตมาไหมคะ หรือว่า
ไม่เดี๋ยวเรียกเรียกตามมาเลยมามาเข้าเฟรมด้วย
คืออยากรู้เพราะว่าเขาแบบว่าเตรียมชุดกันมาแบบพร้อมมากเลยแต่ละคน
อ่าแล้วแฟนๆเนี่ยบอกว่าวงนี้นะคะ
ถ้าหน้าซ้ำก็อาจจะเซ็ตมา
อันนี้ว่าซ้ำกำลังดูอยู่เนาะ
อาจจะเป็นคนในวงเองนี่แหละ
อ่าแล้วก็แฟนๆนะคะบอกว่าวงนี้เนี่ยคือเบียวมากพอเยอะมาก เพลงที่แล้วคือเป็นกระจกใช่ไหมคะ แล้วเพลงนี้ก็เป็นดาบอีก แล้วเพลงหน้าได้คิดกันไว้หรือยังคะว่าจะเป็นอะไร
อ่า
กระทะไหม
กระทะ
หิวเลย
เต้นด้วยกันไหมล่ะ
เดี๋ยวคอนเทนต์เดอะ cover เลย
อ่า
อ่ะมีคิดไว้ไหม
ซ่อม
หรือว่ามีแบบใครอยากจะเป็นอะไรไหมแบบ เอ็ม วี หน้า
ไม่แล้วถ้ามีพ็อปใหญ่จะเต้นด้วยกันไหม
ก็เดี๋ยวทำได้
อ่า
ก็มาอีกนะ
ดูแล้วนะ
มา comeback ตลอดนะ
รอบหน้าพกมาเต้นด้วยสองคนนะ
ขัดจัดเรียงใหม่เลยเซตให้ใหม่เลย
ก็ยังไม่ตอบเลยว่าอยาก
เออใช่คือวนอยู่อย่างเงี้ยแหละ
คือจริงๆที่คิดไว้ก็จะเป็น feel แบบโหนผ้าไหม
เฮ้ย
หรือ pole dance แบบ
โหนเออ
เดา
รับรับเรื่องด่วนนะคะผู้กำกับ เอ็ม วี
ใช่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะอยากให้เราเต้นกับอะไร
เออ
อาจจะมีนะ เพราะว่าวันนี้อ้าวไม่ spoil เดี๋ยวรอดูไปสุดท้ายไม่บอก
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆ อยากรู้แบบสุดท้ายและสุดท้ายแล้วเพราะเบรกหน้าเราจะแบบมีแบบพูดคุยแบบเล่นเกมนิดหนึ่งเพราะอยากรู้ว่าถ้าเพลงนี้ค่ะ ควรฟังตอนไหนมากที่สุดคะขอตัวแทนคนหนึ่งตอบมา
พี่ปลายฟ้า
อืมฟังตอนนี้ได้เลยนะคะใครที่ยังไม่ฟังนะคะ
ตอน ฟังตอนไหน
ก็สามารถไปฟังได้เลยที่ YouTube gnet underscore official ค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบฟังตอนออกกำลังกายมันแบบอืมอย่างนี้ต้องไปลองดูใช่มันฮึกเหิม
หนู
แต่มันแอบหิวนะมันชอบ
เอ็ม วี มีแซลมอนด้วยนะคะเห็นอยู่
ก็ดู เอ็ม วี ไม่ได้ละ
หรือจะฟังตอนตื่นนอนก็ได้เป็น feel แบบว่าลุกจากเตียงแล้วตื่น
มีมีพี่คนไหนฟังตอนอื่นกันอีกไหมคะ
น่าจะฟิตตอนตอนเข้าฟิตเนสค่ะ
อ่าฟิตเนสอะไรอย่างงี้มีใครฟังตอนอาบน้ำกันไหมคะ
อุ้ย
เปิดคอนเสิร์ต
เปิดคอนเสิร์ตในห้องน้
ำเปิดห้องน้ำอ่ะ
ฝักบัวปะ
โอเค
ฝักบัวเฮ้ยไปวีน่าไง
อุ้ยนี่ชอบมากเลยอ่ะ
ได้ละคอนเซปต์ใหม่
คิดคอนเซปต์ใหม่ให้
โอเค บอกเลยว่าเบรกเนี่ยคุยกันสนุกมากเมากันแฟตมากนะคะ แต่ว่าเบรกหน้านะคะเราจะแบบมาพูดคุยแบบยังไงต้องรอลุ้นนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเราไปพักกันสักครู่แล้วเจอกันเบรกหน้านะคะ
และช่วงสุดท้ายของเราแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีอะไรให้พี่ๆ ได้พูดคุยกันเพิ่มขึ้นสักนิดนึงค่ะแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แพท
อ่า คือวันนี้นะคะเนื่องด้วยแฟนเอ่อรายการของเราเป็น FANZONE เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรวบรวมคำถามนะคะ จากพี่ๆแฟนคลับมา และวันนี้นะคะ ชื่อช่วงว่า FANZONE จิ๊บเจี๊ยบนี่เรื่องมันเป็นยังไงคะสตาร์
คือต้องบอกเลยว่า special มากๆ ครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยมาก็คือจะให้พี่ๆนะคะ
อ่า
เอ้ยใช่ให้พี่ๆนะคะ เลือกไข่
อ่าเลือกไข่
นะคะ เพราะว่าในไข่นั้นเนี่ยก็จะมีคำถามจากแฟนๆก็คือจะสุ่มเอาว่าจะได้คำถามอะไร
อืม ใช่แต่เราจะให้พี่ปลายฟ้าเนี่ยเป็นคนสุ่มให้เพื่อนๆในทีม คือเพื่อนๆในทีมก็สามารถหยุดเมื่อไหร่พี่ปลายฟ้าต้องหยิบขึ้นมาแล้วแพตตี้ก็จะอ่านคำถาม แล้วต้องตอบนะคะแบบตอบไวๆเลยนะคะ
ต้องตอบ
ตอบไวๆเลยนะคะ
ไม่เน้นดุเน้นตอบไปก่อน
เออโอเค ถ้างั้นนะคะไม่รอช้ามาเริ่มกันเลย
อันนี้
เริ่ม
ให้ใครอะ
จับให้ตัวเองก่อนค่ะอ่ะเราจะไล่อย่างนี้ไปเลยนะคะ มา
ประมาณร้อยคำถามค่ะ
ร้อยคำถาม
เล็ก
มาได้อยู่
ระวังนะคะอ่ะอ่ะเอ้า ได้ไหมคะอ่ะเฮ้ยเอาติดมือด้วยนะคะอ่ะ มา อยากรู้ไหมคะคำถามคืออะไร
อยากรู้สิ
ไม่บอก
ๆ เอา
คำถามคำถามนะคะ มีอยู่ว่าไก่กับไข่อะไร
ไม่ไม่ใช่
โอเค อยากถามพี่ปลายฟ้านะคะ อันนี้คือคำถามจากคุณ N List นะคะ อยากรู้ว่าแนวเพลงแล้วก็คอนเซปต์ เอ็ม วี พี่ที่ที่พี่ปลายฟ้าเนี่ยอยากทำในอนาคตคืออะไรคะ
อ๋อสำหรับตัวเองเหรอ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดส่วนตัวเนี่ยอยากอยากลองทำเพลงร็อกสักครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วคอนเซปต์ก็จะเป็นแบบแนวผู้หญิงพังๆหน่อย แบบพังพัง
พัง
พัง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 
พัง
ใช่
เฮ้ยก็รอดนะก็ฉีกนะเฮ้ยรอติดตามเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าเดี๋ยวแบบมาถามคำถามต่อไปกันดีกว่า มาอ้าว
ยัง ยังไม่ได้เข้า
เกินพี่ฟังก่อน
หยุดขอ
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
ขออันซ้ายจากฝั่งขวา
โอ้โห อันซ้ายแต่
ไหนก็ได้อยู่
มาอืม
โอ้ยครั้งหน้าไม่ต้องใส่แล้วเหรอ
หุย
เปิดไม่ออก
เปิดไม่ออกเอาดี
เปิดไม่ออกจริงค่ะอันนี้อ่า
ๆอ่ะพี่ไปฟ้าลองเปิด
เอาใช่แขกเราเชิญมาแล้วรายการเรา
เฮ้ย ออกแล้วแสดงว่าคำถามนี้อาจจะหินมากเพราะเปิดไม่ออกเลย
ไม่น่าเลย
มาคำถาม
ยาวมาก
เตรียมไว้เลยค่ะ
สองบรรทัดอะ
คำถามนี้นะคะ อยากรู้จากพี่ทาร่านะคะว่า
ซอนยา โอ้ my god
นะคะอันนี้เป็นคำถามจากคุณคาเรนด้านะคะ อยากรู้ว่าในทั้งหมด ห้า เพลงตอนนี้ของ VIIS เนี่ย พี่ซอนย่านะคะ ชอบคอนเซปต์ไหนเพลงไหนมากที่สุด เพราะอะไรคะ
นี่ข้อสอบนะคะ
เฮ้ยชอบเพลงร้ายก็ได้จอมไมค่ะ เพราะว่า
เอ้ย
มีความแบบมันเป็นเพลงฟังง่ายๆ
ทำไคะ
ชิลๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสวย
เฮ้ยฟังแล้ว
ในมีสวยใช่แล้วมันถือฉันร้ายก็ได้
เออเอาสิโอ้โห แต่ละเพลงคอนเซปต์ชัดมากเลยนะคะทุกคน
ก็เราดูเพลงหน้าไง
ใช่เออ
นี่ไงฝักบัว
เฮ้ย อย่า spoil นะ อาจจะเป็นของจริง
ของจริง
ได้กับน้ำหรือเปล่า
เอ้ย
เฮ้ย
ติดลิขสิทธิ์
รอดู
มาคนต่อไป ใช่ค่ะ หยุดเมื่อไหร่คะอ่ะเอาไปเลย
มาเหอะ
สิ้นหวังอย่างนั้นเหรอเรา
เฮ้ยมาคำถามจากพี่เชียร์นะคะ มีอยู่ว่า
ว้า
อุ้ย
ยัง
เรียงความนะคะพี่
ส่งเรียงความปะคะ
อันนี้นะคะคำถามจากพี่คาร์ด้าเหมือนเดิมนะคะเขาถามว่าในซิงเกิล Chop Chop เนี่ย พี่เชียร์นะคะ มีบทบาทตัวละครที่ได้รับ ถ้าให้พี่เชียร์เนี่ยมีพลังวิเศษ อาจจะเป็นจริงจังเฮ้ย มาถูกทาง
เขาเลือกแล้วอะคำถามอะ
อาจจะเอาจริงจังหรือว่าเอาแบบเบียวเหมือนที่ตัวเองชอบเลยก็ได้นะ อยากมีพลังวิเศษทำอะไรกัน พี่เชียร์คะ
พิเศษเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูอยาก warp ได้ค่ะ
เฮ้ยทำไมคะทำไมคะ
เพราะหนูรู้สึกว่าทุกวันนี้รถติดมาก
อ่าเปลี่ยนเวลา
ใช่ เออ เป็นคนตื่นอยากตื่นสายไง เพื่อที่จะได้แบบไปไหนมาไหนได้สะดวกมากขึ้น
อ่ะทดลอง warp ที่นี่หนึ่ง
สองสามสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ใจเย็นก่อนนะคะ มาคำถามต่อไปคำถามต่อไป
เอาเลยพี่เต็มที่
เอาเต็มเต็มที่
มันเลือกยาก
มา
พี่ไป
มามามามันมันเป็นโจ๊กนะคะเป็นโจ๊กใครติดกาวต่อช้างคะเนี่ยคำถามนี้นะคะ จากคุณเอลิสนะคะ ถ้าเปรียบได้นะคะ พี่อยากเป็นตัวละครสมมุติอะไรคะ อาจจะเป็นอนิเมะก็ได้การ์ตูนก็ได้หนังหรือว่าซีรีส์ก็ได้
นี่แหละ
แล้วคิดว่าเหมือนใคร เหมือนใครคะ คิดว่าจะอยากเป็นอะไรก็เหมือนใครคะ
อยากเป็น
อยากเป็นอะไรคะ
มันมีหลายอย่างมากหลายเรื่องมากเลย
เอามาสักเรื่องค่ะที่เป็นพี่มากที่สุด
มันต้องมีสักอัน
รีบรีบรีบพี่ก็อยากกลับบ้าน
ไม่ใช่แบบทุกคนอยากรู้อยู่
รีบรีบ
อยากเป็น ไม่รู้ชื่อแต่ว่าอยู่ใน
อ่ะ
Spirited Away อะค่ะ
อ่า Spirit Away ของสตูดิโอจิบิใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าเป็น
น้องผู้หญิงคนนั้น
อ๋อน้องผู้หญิง
จิฮิโร่เหรอ
อยากไปเที่ยวใช่ใช่ชิฮิโร่อยากอยากไปเที่ยว
อ๋อนึกว่าจะเป็นโตโตโร่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ อ๋อ เราคิดว่าเจงเหมือนใครคะ
เหมือนทาราวิส
โอเคค่ะ ไม่น่าถามเลย
คิดดังมากนะคะเนี่ย
พี่ชอบพิธีกรคู่นี้มากเลย
อยากรู้อยากรู้ว่าพี่ทาร่าเนี่ยอยากใช้ชีวิตเหมือนใครแบบมีใครเป็นไอดอลไหมอะไรอย่างงี้
ก็ตัว
ก็ตัวเอง
มีความสุขกับชีวิตที่ใช้อยู่ตอนนี้
เอ อเลิศเลิศเลิศไม่หงอใคร
มาไปไปกันต่อ
ไปไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ยังไงคะยังไงคะ
เรียกว่าตอมพันมือใช้หมดแล้ว
สามวันแต่หยุดอ่ะเฮ้ย
หยิบให้เลยเนี่ย
นี่อ่ะมาอย่างพี่อะตอมนะคะ
แน่นเนาะแน่นเนาะ
เอาละ
อุ้ยได้แล้วอู้ค่อนข้างที่จะหนากันเลยนะคะทีเดียว
อันนี้กี่บรรทัดคะ
สี่พับมา
โอ้โห
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นมากอุ้ยอะไรอ่ะ
ใบเสร็จ
เขาใส่ผิดปะปะ
โอ้โห ยังไม่หมดเลยนะคะแป๊บนึงนะคะ
อันนี้
ไม่เวลาจะหมดแล้วตอนนี้
จะหมดแล้ว โอเค อยากถามพี่อะตอมนะคะ ว่านอกจากการที่แบบจะเป็นศิลปินแล้วเนี่ย มีเป้าหมายอะไรแบบในชีวิตอีกไหมคะ นอกจากศิลปิน
อุ้ยจริงจังเลย
ตอนนี้
จริงจังเลย นอกจากศิลปินเหรอคะ ก็อยากอยากลองแสดงบ้างค่ะ ถ้าไม่ได้แสดงก็อยากเป็นนักธุรกิจ Let's go let's go
ธุรกิจอะไรคะ
ธุรกิจอะไร
ต้องการ
ธุรกิจอะไรคะธุรกิจอะไร
ธุรกิจส่วนตัว
โอเคแปลว่าไม่ต้องถามต่อแล้ว
เราต้องถามต่อ โอ้โห วันนี้สนุกมากเลยนะคะ พี่ๆทุกคนเราอยากให้พี่ๆเนี่ยช่วยฝากผลงานกันหน่อยว่าสามารถไปติดตามได้ที่ไหนกันคะ
สามารถติดตามพวกเราได้นะคะที่โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม VIIS Official นะคะ แล้วก็สามารถไปดู เอ็ม วี เพลงล่าสุดของพวกเรา Chop Chop นะคะ ได้ที่ YouTube Genus underscore official ค่ะ
เออ
วันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มาก
แก้เหงาพวกเรา
ใช่แล้วเรานะคะก็ขอฝากช่องทางของเราด้วยนะคะ สามารถติดตามพวกเรานะคะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Mono ยี่สิบเก้า Music Station ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ในรายการ Youngster Fan Zone at ยี่สิบเก้า ค่ะ รายการที่จะเป็น safe zone ให้กับเหล่าแฟนคลับนะคะ พาเพื่อนๆหรือว่าแฟนคลับไปพูดคุยกับศิลปิน หรือว่านักแสดงแบบ Exclusive เลยค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถรับชมนะคะ ได้ทุกวันพุธเวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า Music Station นะคะ และทาง AIS Play กด สองศูนย์สอง ได้เลยค่ะ
วันนี้สนุกมากเลยใช่ไหมคะพี่
สนุกมากค่ะ
สนุกมากใช่ไหมคะ
สนุกหน่อย
สนุกมาก
คุย
คำถามล็อกมง
ใช่ ตอบได้แค่สนุกนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เสียดายค่ะเวลาของเราหมดแล้วนะคะ แพตตี้แล้วก็สตาร์และพี่ๆวง VIIS เนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ